จวด
มา มา จวด บ่เห็นหน้ามึงถอน แม่งมาคั่วกระทะดิ
มา มา มื้อนี้
เดี๋ยวขอส่งคนซื้อถุงที่เขา
เขาเรียกมึง เขาเรียกมึง
มื้อสันวันดีได้นี่
เอาไป สู่ขั้น
เออ
ฟังได้ไหม
เออ พวกอย่าเสียใจเลยเด้
ลาบลือเพิ่นว่า
ลาบลือ
มา มา
เอากิน เอา ไลฟ์สดอีกไหมอยู่หั่น
มา มา
ธรรมดาเนาะ เอา
เอา กิน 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 กิน
ไอ้น้องเฮามีแต่สามคนแหละ ลมก็ได้นะ เพื่อนลมบ่ได้เด้
เด้อ เด้อ เดินออก บ่คง
บ่ขม บ่มีบี
กินได้จะคำแล้วกูนี่ก็ได้ ท้องนี่อืดตลอด
ยังค้างอยู่อ่ะ
บ่ค้าง มื้อนี้พักผ่อนแล้วมัน
นะครับ เอาพริกดิบไปเลย บงไป บงไป บงไป
เอา ฟังเขาหน่อยหนึ่ง
จะมาลายก็บ่น้ำเป็ด
บ่ดอก ใส่เป็นคำเลยแม่ เอา ล้างข้าว เปียกข้าว ล้างข้าวจนเมา
ล้างข้าวจนน็อก
ล้างข้าว
ไอ้บอกเลย
บอกอ่ะ
ไปเช็ดอีก
ก็จะเช็ดอีก
แนวปลาแดดแล้วได้ก่อน เนี่ยเดี๋ยวฝนตกอีก
บ่ผ่าน
แม่ พี่เย็นแผลก็บอกว่า
คู่หนึ่งมา
คู่หนึ่งซื่อ
บ่ บ่
โซ่กองแม่ เป็นคนดี เป็นคนดีสักกอง แต่มากองแม่ถอนนี่นะ
<laughs>
เอาได้ไหม เอามึงเข้ามาดิ
อืม
เดี๋ยวว่าคุย
นั่งนี่มึงอ่ะ
ว่า
เอาอะไรมึงอ่ะ
เอา
มันก็ปิ้นไปพุ่นหวา
อืมนั่งนี่
งอ
มึงก็ตัดตัวกูเข้ามึงเข้าแล้วว่ะ
บัวไหลน้อย
บ่ไร
อาหัน คือที่
เดี๋ยวนะมั้ง ไม่เห็นเอาให้เอา ตักบาสามจะถูกเลย
มันอยากพ่วงนะกินเส้นแล้วมันอีพ่วงนะ
อืม
เอาเยอะส่งนะเสี่ยวส่งนะ
อืม
คุณนึง นั่นนะ เลยแล้วมันนี่เลยแล้ว
เมื่อสันมันดีอ่ะพวกกินอีก เป็นคนดีใช้กล่องนี้บ่ได้เด้อ
มันนี่ฝนคือบ่ตกอ่ะ
มือเป็นพักมันก็พักคือกันอ่ะฝนก็
คนแม่มันยังจังซั่วแล้ว
อืม
ลงสตอรี่เลยไหวพัน
ยัง
นี่มันกินด้วยมันก็พักคือกันเอาฝนมันก็ตกว่ะ เผ็ดมาบ่หน่อย
บ่เผ็ดอ่ะ
เออกินดิบแล้วก็กับเผ็ดโอ้
เผ็ดบ่
ตั้งซื้อมากับลาบได้เผ็ดดิบนี่
เผ็ดจังอ่ะ เผ็ดอ่ะ
เผ็ด
บ่เผ็ด ตัวกูกินดิ
ตั้งซื้อมากับลาบได้เผ็ดนี่ คนมากินกับเผ็ดคนมากินกับเผ็ด
ใส่เพลงอ่ะบอกใส่เพลงเอาเนาะ
เสียงเหรอ
ใส่เสียงเพลงอ่ะ
เสียงเขาเนี่ย
เลยสดเลยเนาะเอาไปเลยสัน
เสียงเขาอยู่แม่
เพียง
เดี๋ยวนั้นเขาจะว่าบ่แม่นเฮาเนาะ
เสียงเพลงมันบ่ขึ้นฟิต
ทำไมไปว่ามันตัวเองกินอีกนะ
อืมเอาแค่นั้น
อ๋อ
อืม ถ้าตัวตายก็จะกลับบ้าน
อืม บ่เฮ็ดเวียกกินให้กินว่าไงบ่พักบ่กินมันจะได้
ผู้เผ็ดเอาเผ็ดเนี่ย
กินบ่เป็นชิกเนาะ
เผ็ดบ้าน นะ
เออ พักเนาะ
วันนี้คนยอมรับแล้ว
พริกทั้งหลายเด้
เอาอันนี้คือบ่ใส่แกงก่อน
แต่ว่า
เรื่องอะไร
ใช่
เบิ่งบ่เต็มกระถ้วยแฮม
สูตรแบบ ผสมผสานเนาะ
มันมีคนมึงสิ
เอาขนมอะไร พัง
จะมีลูกค้าหลายเนาะเจ้าเนาะ
ตรวจ
กินไหมเมืองข้าวแล้วไก่ต้นเขาพวกเขาหนีสงครามมาเนาะลีอยู่ หลายคนนะกินก็ไว้กินอิ่มเต็มเต็มเนาะ
อืม
กลับมาบ้านเหือนสารบ่มี ซึ่งลูกปืนนั่น <laughs> กัมพูเชียมัน
กินมื้อนี้เป็นมื้อของเฮากินมันอิ่ม
อืม
บ่ได้อะ
บ่ได้น้อย เอาแม่ เอามันแม่
พอละ
โอ้ย กินแล้วจกเดียวพอละ